โอเค สวัสดีครับ ผม NAKSIT RIDER CLUB นะครับ ก็ อยู่ที่ Big Wing อุบลราชธานีเหมือนเดิมนะครับ คันนี้มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะเป็น ซี บี นะครับ ซี บี อาร์ นะครับ หกห้าศูนย์ E Clutch นะครับ ซึ่งจะเป็นระบบ เกียร์แบบใหม่นะครับของทาง Honda นะครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับว่ามี อะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวเดินชมรอบคันไปก่อนนะครับ ระบบ e-clutch เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นระบบ พื้นฐานใหม่นะครับที่ beginner เริ่มต้นนะครับ ที่จะเข้ามาสู่วงการการขับ Big Bike เนี่ยสามารถเริ่มต้นจากตัว e-clutch ได้เลยนะครับ ซึ่งมีระบบช่วยในการขับออกตัวนะครับ แล้วก็การขี่ต่างๆนะครับทำให้เราไม่ต้องอการปล่อยคลัตช์ไม่เป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราช่วย เราในการขับขี่ต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวมาไล่จากด้านหน้าไปก่อนนะครับผม ด้านหน้าเนี่ยจะมีการปรับไฟหน้านะครับในโฉมนี้นะครับ ก็จะเหมือนตัว ซี บี พัน อาร์ นะครับ คือหน้าตาเหมือน ซี บี พัน อาร์ เลยนะครับ สังเกตสติ๊กเกอร์ที่อยู่ด้านหลังนะครับ คล้ายๆนะครับ จะมีความคล้ายนะครับ ที่การปรับหน้าไฟนะครับ ให้มันเป็นรูปแบบใหม่นะครับ ก็จะมีความต่างกันอยู่ที่วงรีด้านบนตรงนี้เล็กน้อยนะครับ ก็ให้โช้คนะครับ หัวกลับนะครับมานะครับ เป็น upside down นะครับ ก็ เป็นของโชว่านะครับ ปั๊มเบรกเป็นนิชชินนะครับ แล้วก็ให้จาน disc twin คู่มานะครับ ประกอบมาด้วย ปั๊มนะครับสี่ pot นะครับ ปั๊มสี่ pot นะครับ อันนี้จะมี สังเกตว่าจะเห็น pot ด้านหลังด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยางติดรถที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นดันลอปนะครับ ดันลอป ด้านหน้าเป็นขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ สีล้อนี่จะเป็นเหมือนสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลที่มีการ น้ำตาลแบบเอกลักษณ์เฉพาะเขานะครับ ตัวด้านหน้าเองก็จะมีเรื่องของตัวแรมตัวนี้ขึ้นมานะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะไปเข้าไปหากรองอากาศเลยหรือเปล่านะครับ เป็น ram air นะครับ ram air รับ สองข้างเลยนะครับ สองข้างเลยทำให้เวลามองจากด้านหน้าแบบนี้นะครับ มันจะ รู้สึกว่า มันเพิ่มความแบบบึกบึนมากยิ่งขึ้นในตัวด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับมี การ์ดหม้อน้ำมาให้ด้วยนะครับ ที่เขาใส่การ์ดหม้อน้ำมาเลยนะครับ อันนี้เป็นของศูนย์บริการของ Big Wing อุบลนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาแถมชุดนี้ไปเลยหรือเปล่าในราคา สามแสนสามหมื่น ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น ซีรีส์ของ e-clutch นะครับ อย่างที่บอกนะครับ โอเค มาที่ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวก็จะเป็นเม็ด แอล อี ดี แล้วนะครับ ทั้ง ทั้งด้านหน้านะครับ แทบจะเป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ Full แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับผม ตัวมือเบรกนะครับ มือเบรกมีการปรับระดับได้นะครับ ที่ตัวนี้เลยนะครับ มีการปรับระดับได้นะครับ มือเบรกนี่สวยเลยนะครับ เหมือนของแต่งเลยนะครับ ตัวนี้ให้มาแบบครบเลย ทั้งมือเบรกและมือคลัตช์นะครับ ปรับระดับได้นะครับ แล้วก็ใน part ตัวต่อมานะครับ ตัวมาเดี๋ยวผมพาดูพาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีตัว Quick Shifter มาให้นะครับ ก็จะมีการเล่นสีที่ตัวเครื่องด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลที่มันเหมือนเหมือนกับวงล้อนะครับ แล้วก็ตัวตัวเครื่องนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับ สีเทาเข้มๆหน่อย แล้วก็เพิ่มขึ้นมาที่ฝาครอบเครื่องก็จะเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ไล่ลงมาก็จะมีตัว Quick Shifter นะครับ ที่ทำงานร่วมกับตัวระบบ E-Clutch นะครับ ในฝั่งนั้นนะครับ อันนี้เป็นสายที่ออกมาคือเขายังไม่ได้ plug in แบตเตอรี่ด้านในนะครับ ก็จะเห็นสายตัวนี้โผล่ออกมานะครับ นี่ไม่ต้องตกใจนะครับ ตัวเกียร์นะครับโยงลงมาตรงนี้เลย พักเท้าก็จะเป็นตัวพับ standard แบบนี้นะครับ ด้านยางยางด้านหลังนะครับ ให้มาเป็น Dunlop นะครับ น่าจะเป็นซีรีส์ Sport Max นะครับ Road Sport นะครับ ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบทับห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนท้ายนะครับ ก็จะเป็นไฟเหมือนกับทรงยอดนิยมนะครับ ก็จะเป็นทรงใหม่นะครับที่ ซี บี อาร์ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ ใช้กันนะครับ ปกติตัวนี้เลย ไฟเลี้ยวก็จะมาติดอยู่ที่อันนี้เหมือนกับตัว ซี บี อาร์ พัน Triple R นะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งขวานะครับของตัวรถนะครับ ของตัวรถ ด้านฝั่งขวาเนี่ยจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ตรงนี้มันเหมือน ram air นะครับที่เข้ามานะครับแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นรับอากาศเข้ามาจริงไปยังตัว ไอ ดี เลยหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ตกแต่งและดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ มาที่ตัวฝั่งด้านขวานะครับ เราก็จะเห็นชุด E-Clutch นะครับ ตัวนี้ชุด E-Clutch นะครับ ก็พาดูแบบใกล้ๆเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวที่มาครอบนะครับ ครอบสายคลัตช์อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นลิ้นดึงอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนตัวนี้ก็จะมีสายไฟนะครับออกมานะครับ สองเส้นนะครับ ก็คือจะมาเข้า ผมน่าผมเดาว่าน่าจะเป็นตัวควบคุมการเข้าเกียร์ขึ้นลงนะครับของ ตัว E-Clutch เลยนะครับ ก็มันมิติมันจะออกมาประมาณนี้นะครับ ล้นออกจากเครื่องมา ผมอันนี้เป็นเครื่องนะครับ น่าจะประมาณหนึ่งฝ่ามือนี้นะครับ อันนี้เทียบกับตัว ตัวรถนะครับ น่าจะไม่ได้เลยตัวแฮนด์ออกมาเยอะมากนะครับ ผมเปรียบเทียบให้ดูตรงนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นรถที่แบบ น่าจะเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆนะครับ หรือว่าสำหรับมือ มือเก่าที่ต้องการต้องการเทคโนโลยีแล้วก็ขี่สบายในการ ออกทัวริงต่างๆนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะช่วยได้เยอะนะครับ กับราคา สามแสน ต้นๆนะครับ ท่อก็เหมือนเดิมนะครับ ท่อก็จะเป็นการเรียงนะครับสี่สูบนะครับ ลอดไปที่ใต้ท้องนะครับ แล้วก็ มีตัวเซ็นเซอร์นะครับ ซี โอ ทู อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็น cat อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าเสียงจากโรงงานเขาก็จะให้ความเงียบมาพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าเป็น มาตรฐาน Euro โฟร์ หรือ Euro ไฟว์ แล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น Euro ไฟว์ แล้วนะครับที่ ขายนะครับ ก็ถ้าใครที่ต้องการเสียงลั่นเพิ่มขึ้นก็ สามารถเปลี่ยน after market ได้นะครับ จากศูนย์บริการหรือว่าจากร้านข้างนอกได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมว่าคันนี้ระบบ รวมค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ระบบรวมค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สีแดงตัวจริงสวยมากนะครับ ก็ มิตินะครับ มิติก็เหมือน เหมือนถังมันจะ ถ้ามองจากด้านมุมด้านบนอย่างเงี้ยนะครับ ถังมันจะไม่ได้ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ผมว่ามิติการนั่งการควบคุมนี่ก็คือจะโอเคเลยนะครับ ก็แน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยังเป็นกุญแจอยู่นะครับ ยังไม่ใช่ keyless นะครับ เป็นกุญแจ H S I S S นะครับ ของทาง Honda นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นสติ๊กนะครับ สติ๊ก ที่กดได้แบบนี้นะครับ นะครับผลักซ้ายผลักขวาขึ้นลงได้หมดนะครับ มันเป็นเหมือน omni button นะครับ ของตัวมันคล้ายๆตัวกล้องเลยนะครับ คล้ายๆตัวกล้องเลย ถ้าเราเห็นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีสวิตช์แตรนะครับ ผิวสัมผัสก็จะเป็น เหมือนพลาสติกนุ่มๆหน่อยนะครับ ตรงนี้เป็น traction control นะครับ แล้วก็ bypass อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นส่วนของ น่าจะเป็นของแต่งนะครับ ตัวนี้เป็น เอช ทู ซี นะครับ ก็เป็นกระปุกปั๊มน้ำมันนะครับ แล้วก็เป็นตัว off run นะครับ แล้วก็มีไฟ hazard มาให้นะครับ แล้วก็รูปแบบของกระจกถังน้ำมันปกติครอบมาตรงนี้นะครับ สวยครับสวย ตัวนี้โอเคเลยนะครับสำหรับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ R E Clutch นะครับ แทบจะได้เทคโนโลยีของตัวพันมาเลยนะครับ ผมมองว่าตัวนี้นะครับเพราะทั้งหน้าตาแล้วก็ตัวระบบที่ให้มานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมรุ่นอื่นๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะปล่อยคลิปหลายๆคลิปนะครับ ต่อจากนี้เลยนะครับผม ก็ใครที่สนใจนะครับ เข้ามาสอบถามที่ Big Wing นะครับ Honda อุบลราชธานีได้นะครับสำหรับเส้นทางก็สามารถค้นหาที่ Google ได้เลยนะครับ โชว์รูมค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ใหญ่มาก มีรถอยู่หลายรุ่นนะครับ แล้วก็สต็อกล้นๆเลยนะครับ เดี๋ยวฝั่งนู้นจะพาเดินดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราลาไปด้วย ซี บี อาร์ เอ้ย ซี บี หกห้าศูนย์ R E Clutch นะครับ โอเคครับ